สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะครับผมวันนี้จะมาหาเด่นบนนะครับผมตัวเดียวนะครับผมแข็งๆเลยนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็คือการใช้ลองเอารางวัลที่1นะครับงวดที่ออกมาแล้วนะครับมาตั้งนะครับผม อันที่1นะครับ803นะครับ803 481นะครับผม 481นะครับผมแล้วก็ข้างล่าง90นะครับ อันที่2นะครับผม9 4 3นะครับ598 598นะครับ ข้างล่าง79 79นะครับผมอันที่3นะครับผม980นะครับ6 980นะครับ116นะครับผม เลขล่างออก17นะครับ17ครับ อันที่4นะครับผม อันนี้คือตัวนี้คือรอนะครับผมรอ นะครับ ตรงเลข0นี้ผมขออนุญาตใส่เลข1นะครับผมให้มีค่าเท่ากับ10นะครับ แล้วก็1นะครับมีค่าเท่ากับ10นะครับผมแล้วก็1ตัวนี้นะครับก็มีค่าเท่ากับ10นะครับตัวนี้ก็10เหมือนกันนะครับผมเป็นเลข0นะครับ ก็หาตัวเลขนะครับไม่ยากนะครับก็ไขว้กันนะครับผมเอาเลขล่างนะครับ มาไขว้กับเลขบนนะครับ ก็นับจาก0นะครับเป็น10นะครับผมนับถอยหลังนะครับก็คือ0ตัวนี้ก็คือ10นะครับ ถอยหลังมาเป็นนะครับเป็น9นะครับได้เด่นหลัก10นะครับ ทีนี้เลข9นะครับผม ก็ถอยหลังมานะครับผมไขว้นะครับเป็นเลข8นะครับผม9กับ8นะครับจับคู่กันนะครับก็คือเป็นเลขพี่น้องนะครับ แล้วก็9กับ0ก็คือ9กับ10จับคู่กันนะครับผม ก็ได้98นะครับในงวดต่อไปนะครับ9เด่นบนนะครับ98เด่นบนนะครับผม ทีนี้งวดที่2นะครับ9นะครับผมก็คล้ายๆกับตัวนี้นะครับ9 9กับ0นะครับ ตัวนี้ก็9จับคู่กับหลัก10บนนะครับผมก็เป็น9แล้วก็10นะครับ ได้เด่นบนนะครับ1นะครับผมแล้วก็เลข7นะครับผม7ก็น่าจะลดแต้มนะครับผมก็เหมือน9นะครับลดแต้มมาเป็น8นะครับ7ก็ลดแต้มมาก็เป็น6นะครับผม ได้16นะ6นะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับงวดต่อไปนะครับผม 7นะครับ7ตัวนี้นะครับจะต้องคล้ายๆกับตัวนี้ครับ7กับ6เนี่ยครับ7อยู่หลักหน่วยล่างนะครับผม ก็จะวิ่งมาขึ้นบนเป็นหลัก10นะครับ ก็จะเป็นเลข6นะครับเลข6เลข6นะครับผมได้6นะครับ ทีนี้1ตัวนี้มีค่าเป็น10นะครับ10ก็จะมาประมาณเนี่ยครับ9แล้วก็10 9แล้วก็10ตัวนี้ก็น่าจะเป็น10แล้วก็ ถอยลงมานะครับเป็น9เป็นเลข9นะครับผมเลข9เนี่ยครับ เลข9ก็จะได้เลขเด่นนะครับ69นะครับผมในงวด วันที่16นะครับผม16พฤษภาคม67นี่นะครับผมเป็นเลขเด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับ69ตัวเดียวแข็งๆเลยนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับผมถ้าใครจะเอาไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้หาตัวอื่นมาใส่นะครับก็จะเป็น069 169ไปจนถึง969ก็ได้นะครับ เป็นเลขเด่นบนนะครับผม ส่วนตัวล่างผมลงคลิปให้แล้วนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม ล่างตัวนี้นะครับ ได้2ตัวนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับผมเด่นบนนะครับผม69แล้วก็เด่นล่างนะครับ95นะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับผม เผื่อจะมีโชคร่วมกันนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมรวยๆปังๆสวัสดีครับ